พร้อมคิดหมู่
พี่นิกกี้ใส่หมวกอะไรอ่ะ
จะเอา 777 กับกระทนทานไปนะเอา 777 กระทนทานไป
พี่นิกกี้เอาหมวกอะไรไปอ่ะ
หมวกนี้พี่ซื้อจาก ร้านของ Channel
ป๊อปปี้
เอานั่นเลยดีกว่าถ้าลงซุปเปอร์ฮีโร่กับอะไรนะ
สั่งซื้อ
ถ้าลงซุปเปอร์ฮีโร่กับคนทาน ไม่ต้องสวด
ปีเตอร์เอาสวดไปนะปีเตอร์ไปสายสวดนะ
ทนทานกับ 777ไป
งานปีเตอร์สวดเองปีเตอร์สมาธิกับการแตกไป
โอเคเริ่มตั้งใจเล่น
ฉันก็สวดได้สงสารรถสงสารรถ ผีบอกตายนี่กูชนะแน่ๆ
เออ
น้องนิพาคนนี้อ่อนแอแต่ไม่อ่อนโยน
เลิศ สุสานรถ
รถรถรถ
หาฮาวผีมาก
นิพาไม่ได้ห้าวนะนิพาแค่เดิน
เดินสิคะนิภา
เฮ้ยด้านบนมีวิธี
คือนิพา ไปเปิดประตูเลยเดี๋ยวน้องนิพาเปิดกล่องเปิดอ่ะ
โอ๊ยก็เดิน
น้องนิพาวิ่งไปไม่ไหวค่ะประตูถูกพังมาแล้วเรียบร้อย
ขี่ไว้เอง อ๋องั้นปล่อยไปเถอะถ้าประตูถูกพังแล้ว
เบลเล่เบลเล่ skin newbie เขา newbie ตามเราอ่ะเธอ
เออเออแต่เราเชื่อว่าเขาไม่ newbie หรอกนะ
เออ ฝีมือเราก็ไม่ใช่
เป็นแนว
newbie หรอก ประตูบ้านใหญ่ไม่ได้สักประตูทิ้งยันไว้ให้ละกัน
แล้วประตูตัวยูอะ
ตัวอยู่ไม่แน่ใจว่าจะเกิดตัวอยู่ จะเกิดบนบ้านใหญ่ไอ้ฉันเกิด
บ้านเล็กมีไหมอะบ้านเล็กไปเปิดกันยังอะเดี๋ยวไปเปิดบ้านเล็กให้
แถวบ้านเล็ก
ไปดูบ้านเล็กให้ โอเคบ้านเล็กถูกเปิดไปแล้วงั้นเดี๋ยวปีเตอร์
ข้างบนมีพิธีเหรอ
ไปเซตนะปีเตอร์มีธูป
มันมีวิธีมาที่เรา
ไปเซตบนเหรอปีเตอร์
ได้เดี๋ยวปีเตอร์เซตบน
มาสามสาม
โอเค
ปีเตอร์เซตบนแล้ว เซตอยู่
ตัดสินอย่างเดียวเลย
น้องนิพาอยู่แค่ประมาณป.6 สวดเป็นแต่นะโมตัสสะ โอเค
อุ้ยอ้าย อีเบลอีชั่ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่กับฉันบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
โอ้ยมันบักวิธี มันบักวิธีลบหน่อย
ไปปักก่อนเลย
กี้อยู่ไหน
อยู่นี่พี่อยู่นี่
เออสวัสดีคนเดียวนะเยี่ยมแบบได้เลยนะ
อุ้ย
อุ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
เฮ้ย ระวังระวัง
มันขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปข้างบน
บี
ข้างหน้า
ตกตาม
แคฟู
เลยแหละ
สัญชาตญาณว่ะ
นะทุกคน ทุกคนต้อง be careful นะทุกคนต้อง
มีคนตกตามสัญชาตญาณ
be careful
อุ้ยตัวคำสาม อยู่นี่
วางยันไว้ตรงตามที่แล้วนะจะได้
มาไล่อะไรนิพาเล่าไล่สาระจังเลยคนนี้
น้องก็เล่นนี้ฟังไม่ไล่อะไร
อุ้ยมาไล่ฉัน
พี่นิกกี้บ้านใหญ่มียัน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเข้าตู้ก่อน
ตรงตัวตรงเนี้ยมัน
จะเอายันไปให้พี่
มีน้ำยาอยู่นะมียันกับน้ำยา
วะ
น้ำยาวิ่ง
โอโซนถอย
เรียบร้อยพี่นิกกี้น้องรอไปยันให้2 รอบแล้ว
อุ้ยฉันขอ
มึงไปด้านหน้ามึงก็ติดสายสิญจน์อีเบล
ตรงนั้นมีหีบอ่ะ
มันเล่นกับฉันมันเล่นกับฉัน นู่นไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่น
ปีเตอร์ปีตอนนี้โอ๊ยเขาหาปีเตอร์แปะยันกันซีนไปหนึ่ง
คน คนไม่ได้จุกสวดนะ
ปัญหาปลอมเลย
จู อยู่
โอ้ยเฟงเฟง
ไอเบ ข่าวไปหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เก็บ
มาก
stamina อยู่ โอเคเขาตามปีเตอร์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 
พี่เซตพี่เซตของให้อยู่
กูจะไปเซ็ตพิธีเอาหน่อยจ้า
มีตะปู
บ้านสี่เหลี่ยมคือที่เซ็ตของที่ดีที่สุด
พูดเหมือนมาขายของในตลาดอะ
อุ้ยเขาไม่โดนเขาไม่โดนปีเตอร์เขาฟาดไม่โดนปีเตอร์เขาฟาดไม่โดน
เซ็ตพิธีให้เซ็ต
เฮ้ยไม่โดนไม่
โห
พิธีให้
โดนอ่ะ
ยันเต็มเลย
แอบแป๊บแป๊บแป๊บเขาตามปีเตอร์อยู่เขาตามปีเตอร์อ้าไม่โดนหรอก
ไม่สวดด้วย พี่อยู่กับภูมิใช่ไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จ้า
ฉันถูกฝั่งนี้
อ๋อ
ทำอะไรทำเลยทำอะไรทำทำอะไรทำทำอะไรทำจะทำอะไรทำอะทำอะไรทำไปหนึ่งกระโดดไปหนึ่งเจ็บแล้วนะเริ่มเจ็บแล้วนะ
เนี่ยที่ดังแล้วดัง
เบลอะเบลเลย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 
ปีเตอร์จุกไป นิภาสวดไว้ไว
ช่วยด้วยช่วยนิพาด้วยนิพาเริ่มอีฟไม่ไหวแล้วนิพาเริ่มอีฟแล้วไม่อีฟแล้วตอนนี้เริ่มไม่อีฟแล้ว stamina หมด
perfect สามรอบ
โอ้ยช่วยนิพาด้วยทุกคนช่วยนิพาด้วยนิพา stamina หมด
ลงก็ลงไปสิ ไหว
ไหวอยู่ดื่ม stamina ไปหนึ่งขวดอยู่นี่
ไปละปีเตอร์
เขาตามน้องนิพาอยู่เขาตาม
โอโซนบนกลางเร็ว
น้องนิพาอยู่เขาตามน้องนิพาอยู่
991ปีเตอร์991
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเขารู้ว่าปีเตอร์จะสวด
อย่าทำร้ายปีเตอร์นะไอ้ดอกทอง ปีเตอร์ทำอะไรอ่ะ
มึงอ้อมมึงอ้อมไปมึงอ้อมไปมึงอ้อมไปน่าจะทำยังไง
อะไร อะไร
ๆสวดกลางบน
ไปโดนเลย
กินอยู่เหลือนิดนึง
ยายอยู่ไหนนะยายอยู่ไหน
ยายอยู่ในบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
ข้างๆตรงที่ชุบ
เขาตามปีเตอร์มาแล้วเขาตามปีเตอร์มาแล้ว เขาตามใครเขาหาใครอ่ะ
พี่นิกกี้คิดเหมือนฉันใช่ไหม
หืม
คิดเหมือนฉันใช่ไหมปล่อยมันตายไป
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นกันดิอีฟอีฟอยู่
โอ๊ยฉันกินอยู่
เบะเข้าตู้ไปก่อนหนึ่ง
เอาไป
เราจะต้องทำให้ปีเตอร์
ปีเตอร์วิ่ง
ดูเข้าไปดูเข้าไปไว้
แพ้ เขาทำให้ปีเตอร์ตุยเหรอ
ทำต่อมาให้
ไม่จะทำให้ปีเตอร์จุกสามพิธีไง
คำสาปอยู่นี
เริ่มไม่ไหว
่
ตายแล้ว
แล้วเริ่มไม่ไหว เข้าตู้ก่อนหนึ่ง
เอาเอา
น้องนิพาจะถือไปคำสาปสามพิธี
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ย
พี่ภูมิสวนไหมน่ะ
ปล่อยสับพีเตอร์อยู่เนี่ยมันตาย
โอ้
สาป ตรงนี้จุดเลยพิธี
จะตุยแล้วแต่จะกระโดดตุยนะอ้าวขีดแล้ว
อ้าว
ใช่
อย่างน้อยก็ได้ไปหนึ่งวิธีแล้วกัน
ไปสวดพิธีไกลผีไล่ฉัน
ได้เหรอ
ว่างสุดชุบไปเลยนะสวดเนี่ยโอ้โหพี่ภูมิไม่สวดเลยพิธีนี้
ก็ปีเตอร์ตัวสวดเราอะตัวสวด
โอ้โหปล่อยตามหน้า
อยู่ที่ไหนนะ
แต่ว่าเขาไล่เราคนแรกอะ
อยู่แถวนี้
ผีไล่ฉัน
สวดอยู่
มันต้องรักของสับ
ไล่ฉันไล่ฉัน
อีตัวหลุมอีไม่ได้
เอาวิญญาณ
พีเตอร์มึงเอายานไปเอายาไป
ไหนไหน หายาไม่เจอ
ก็มาแล้วสวดด้วยนะ
ผีไกลพิธีโน้น
แต่ปีเตอร์ฮิวแล้วนะเป๋
ที่ไหน
พิธีไกลพิธีไกลพิธีบ้านใหญ่
พิธีโอ้ยพิธีบ้านใหญ่โอ้ยอยู่ตรงบ้านใหญ่พอดีเลยแอบแป๊บ
ไม่ใช่วิธีบ้านใหญ่เลยอีปีเตอร์
เข้าเลยนะ ปีเตอร์อยู่นี่นะอย่าลาก
วายไม่โดนโว้ยโว้ยไอ้แก่ควาย
โอ้ยเขาเห็นปีเตอร์อีกแล้วเขาเลยปีเตอร์อีกแล้ว
เตอร์สวดอีกทีนึง
โอ้ย อย่าทำหนู อย่าทำหนู
50แล้วปีเตอร์
อย่าทำหนู
เอาลิหนีไปไหนวะ
อย่าทำหนู
โอ้ยพี่มาห้า
อย่าทำหนูทุกคนช่วยด้วยอย่าทำหนู
ก็ด้านเลย
ต้องมี stamina เล่นว่ะทุกคนเล่นนิภา
มาแล้ว
ว้ายเหี้ย
เขาไล่ปีเตอร์จะเอาให้ตายอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ปีเตอร์ปีเตอร์ไม่มาบ้านสี่เหลี่ยมล่ะประตูยังอยู่อยู่เลย
แป๊บหนึ่งขอแบบ
อุ้ยตรงนี้มียา
โอ๊ย พลาดพลาดโอ๊ยพลาดพลาดพลาดกดออกตู้ช้าไป
อุ้ย
พลาดเลยพลาดเลย
เฮ้ยกด skill check ทราบเลยเว้ยไม่หายไปยังไงแหละ
พลาดมากพลาด มาก
ไปได้ไปจุดได้ไปจุดได้ไปจุด
เตอร์อีกทีนึง
อีปีเตอร์อย่าเพิ่งตายอีปีเตอร์
เร็วเร็วเอ้ยเอ้ยคนนี้ยังไม่มีโล่คนนี้ยังไม่มีโล่มีแต่
อย่า
กูกำลังวิ่งอีเนี่ยไปไม่ถึงแล้ว
สีอยู่
ปีเตอร์ต้องทำได้ปีเตอร์
ปีเตอร์ใช้ประตูบ้านสี่เหลี่ยมไปเลยเออเลิศ
เอ้ยเขาอยู่โน้นเขาอยู่โน้นเขาไป ทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เอ้ยพี่ตะกัว
ไหนอ่ะ
เขาอยู่ไหนอะเมื่อกี้เขาอยู่นั่นไง
อุ้ยอุ้ย
โดนแล้วหนึ่งอุ้ยอุ้ย
ไหนหมด
7 7ออกได้ประคำสี่แล้ว7 7ออก
ประคำสี แท็กเอาไปเลยน้ำมนต์ไปเราไปกันเถอะ
เขาบวกกัน
ไป
เนี่ยมาไล่
อยู่ตรงเนี้ยไม่บวกกันตรงนี้ล่ะ
มา
เข้าตู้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 จะได้ตะ
ตอนเช้านี่ไล่ขวด ตอนเช้านี่ไล่ขวดนะโอ้ เมื่อกี้นี่ไล่ขวดมากไล่ขวดได้แบบ
โอ้ยโอ้ย เข้าตู้แล้วเข้าตู้
โอเค
รอมันทุบตู้ก่อน ฉันอยู่ในตู้
นี่มันอยู่ที่ตู้นี้แล้วแล้ว
ฉันอยู่ในตู้
ไม่รู้ว่าไม่โทษนะปีเตอร์จะเปิดก่อนทำไม
เรียบร้อย โดนประคำสี่นางโดนประคำสี่
เออน้ำอุ้ยอุ้ย
เออเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
โอ้ยโดนแล้วเนี่ย
เอเนจีนี่ก็
ไม่โดนเลย
เออ
จะบอก
ยาอยู่ข้างบ้านใหญ่
สอง
ว้าย
เรียบร้อยใช้ยา
ใครเขาใช้ยากัน อุ้ยเจอเดี๋ยว99ไว้ให้
เฮ้ยมันไปโน่น
แตก
โอเค99แล้ว99แล้ว99ไปแล้วตรงนั้น 99ไปแล้ว
มันขึ้นชั้นบนมันขึ้นชั้นบน
ชั้นบนก็ชั้นบนก่อนขอหาของก่อนหยิบของก่อน
วิ่งตามไปแล้วอ่ะ
ที่รอมาตรงนี้กำลังมา
เดี๋ยวพี่มองหาอยู่
เขาหาปีเตอร์หรือเปล่าปีเตอร์เขาหาปีเตอร์เขาขึ้นไปแล้ว
รู้แล้ว
อุ๊ยฉันมีสายสิญจน์นะ
เขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เรา
ตรงนี้มียานะทุกคน
เขาอยู่นี่เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ระวัง be careful นะ be careful be careful เขาไปนู่น ไปนู่นเขาไปนู่นไปนู่น
ไปนู่นไปนู่น
ตรงนี้มียาใครเจ็บมาเอายาเอ้ยอย่าคนเจ็บคนเจ็บที่ยังไม่ตายอย่าเพิ่งเอายา
เฮ้ยมัน
เขาอาไปแล้วเขาอาไปแล้วมา
มาหาฉัน มาหาทำไม
ตีให้ตีให้ตีให้ทีเดียว
จะทำอะไร
ไม่ได้อยู่ในซีนเลยอ่ะ
ต้องหรอ
จะแตกแล้ว
ไปเอายาไปเอายา
อึบอึบไม่อยู่แล้ว
อุ้ยฉันมีสายสิญจน์
มาช่วยที
เอฟเดี๋ยวไปช่วยมานี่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 มีน้ำมนต์หนึ่ง
กลัวอะไรวะ
ที่เขากลัวอะไรอ่ะเอาไม่โดนไม่
อีบ้า ใช้จังหวะนี้เถอะ
โดน ต้องเลย เปิดตรงเลยไม่ต้องกลัว
F150 no limit
ประคำมาหน่อยเอ้ยมานี่มานี่ตรงนี้ไม่สายสิญจน์เล่น
ชีวิตเกินลอย อุ้ยใส่สี
ตรงนี้ โอโซนนี่ตรงนี้โอโซนตรงนี้
ไหนวะไม่มาเลย
ตรงนี้วิ่งวนอ้อมบ้านสิ
กันแตกจะแหกแล้ว
ไปไปปิดประตู
เปิดประตูค่ะเปิดประตู
อีใครมาเปิดประตูให้กูตาย
เออ
เอ้ยออกประตูไปเลยไม่ไหวออกไม่ไหวออกไม่ไหวออกไป
มันไล่โอโซนนั่นน่ะ
ไม่อยากออกอ่ะเข้าใจไหม
ไม่เอา ออกไปซะแล้ว
อุ้ยเขาไล่ปีเตอร์เขาไล่ปีเตอร์เขาไล่ปีเตอร์ถ้าเขามีเกาะเขาจะตามมา
มันจะตายอยู่แล้ว ไม่น่ารีบออก
ทำไมต้องให้ฉันออกอ่ะ
โอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ยาก็มี
เฮ้ยแต่ตรงนี้มีสายสิญจน์อีกอันหนึ่งนะเบลมาดิเบล
ทำไมต้องให้ฉันออกอ่ะฉันอยากมูลี่มูลี่ผีอ่ะ
มูลีก็มูลีได้แต่ถ้าเธอไม่ไหวเธอออกไง
เข้าตู้หน่อยเข้าตู้ให้หน่อยเข้าตู้ให้หน่อย
ไม่ออก
โอเคพี่เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แบบนี้นะปีเตอร์หาของอยู่หาของ
ออกเออไว้
เอ้ยประคำสองประคำสองมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเข้าตู้อะ
ประคำมาแล้ว
เข้าตู้ได้อีกไหม
ได้แล้วเป็นการ
มานี่มานี่ล่อมาตู้ล่อมาตู้เดี๋ยวแอบฟาดให้เดี๋ยวดักฟาดเลย ล่อมาล่อมาตู้ล่อมาตู้
โอเคเรามาดูแล้วเร็ว
เออ
รอมันทุบตู้ก่อน อุ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไอหมอให้เรามาทุบ
<laughs> อุ้ยนั่นน่ะ
อุ้ยเขาอาเขาอาใครอาใครเอาอา
ผีเรือเลือดผีเลือด40
แป๊บนึงเดี๋ยวชกให้เดี๋ยวชก
มาคำสองทีน่าจะแตกหรือไม่ก็หนึ่งทีไปเลย
แล้วเขาก็จุกแล้วด้วยทีเนี้ยผีจะกระโดดลงมาทำไม นุนนุนนุน
ผีกระโดด
นี้หรือเปล่า
แป๊บนึงนะพันสายสิญจน์อยู่ โอเคพันสายสิญจน์เสร็จมีอีกหนึ่งอัน เขาอยู่นู้นเขาอยู่นู้นไปนี่
ภูมิมีของติดมือไหมนะภูมิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาอยู่บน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 
ภูมิมาภูมิมาเอฟดิปีเตอร์
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาไปนู้นหรือเปล่าเขาไปตรงนู้น
ปีเตอร์ด้านหลังมึงเลยด้านหลังมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
หาของก่อนหาของก่อน
เอา
เออ
บอกแล้วว่าประคำเดียวแตก
ไม่คือเมื่อกี้จู้กับผีอยู่ว่าแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็วิ่งไปชกเปี้ยงเลย คือแบบคือเขาคงงึกงึกงักงักอยู่ว่าควรไปทางไหนแล้วเตอร์วิ่งชาร์จแล้วก็ฟาดเลย แต่ว่าผีคนนี้นิสัยไม่ดีอีกแล้วทำไมพวกเราเล่นด้วยกันแล้วมันต้องเจอผีที่แบบหนีลงน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย เจอชอบเจอผีจูกันอะ
อ้าวไม่ได้คะแนนที่สุดแล้ววะ
ทำไมเธอได้ทำไมเธอได้
เล่นตัวอะไรกันดี
เน้นตัว